แม่
ค่ะ
อ่ะเดียน่าคะหนังเรื่องแรกของเราเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ วันนี้จะได้ดูแล้วค่ะหมายถึงว่าได้ได้ดูก่อนรอบสื่อนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำค่ะ ปกติก็อยู่สายละครตลอด อันนี้มาหนังบ้างค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ วันนี้จะได้เห็นแล้ว
อ๋อหลง
เรื่องนี้ภาษาอีสานกับเรื่องที่แล้วแตกต่างกันยังไงบ้าง
เรื่องนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเล่นเป็นคนภาคกลางค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นนักข่าวที่ต้องโดนส่งตัวมาอยู่ที่อำเภอด่านซ้าย
อ่ะเอ้ยอยู่ภาคกลาง
มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นคนเลยหมดเลยอะค่ะ แต่ว่าเรื่องที่แล้วอ่ะอย่างที่ทราบกันว่าละครของผาแดงนางไอ่ก็คือต้องพูดอีสานเป็นสาวอีสานหมดเลยค่ะ ก็ต่างกันอยู่นะคะ
แล้วบทเป็นนักข่าวยากไหมคะเรื่องนี้
ก็ยากอยู่นะคะ เพราะว่าต้องหัดเป็นคนที่แบบมีความช่างสังเกตมีไหวพริบแล้วในเรื่องเราเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางด้วยค่ะก็จะแบบค่อนข้าง contrast กับทุกคนรอบๆตัวเลย
เคยเจออะไรไหมคะตอนถ่ายภาพยนตร์อยู่เอ้ยภาพยนตร์อยู่ในกอง
เจออะไรไหมเหรอคะส่วนตัวเดียเองเดียเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์ก็เลยไม่ได้เจอเลยค่ะแต่จะเป็นคนรอบๆข้างทีมงานที่เจอกันมากกว่า
อ๋อ
อ่ะมอสเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ผมนะครับ เอาจริงก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ บทยากมาก แล้วก็ เราก็แบบกดดันตัวเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อยู่กับพี่ๆที่เขาผ่านงานมาแล้ว ผมก็เลยมีความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีแต่ว่าพอออกมาก็ถือว่าโอเคนะ
เต็มที่เก่งมากแล้วค่ะ
เต็มที่เต็มที่พี่ๆทุกคนช่วยกันครับแม่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็มีแม่นกน้อยคอยช่วยส่งอารมณ์ด้วย ก็เวลาผมเข้าซีนนะครับจะมีผมกับแม่นกน้อยแหละ ก็จะค่อนข้างจะอารมณ์ปี๊ดนิดนึงใช่ก็อยากให้ทุกคนแบบ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ต่อให้จบไปแล้วก็ on ต่อให้ on ไปแล้วอยากให้เป็นเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับตัวละครเหมือนกันครับ
เรื่องนี้มีว่าวอีสานไหมคะ
ผมว่าอีสานฮะ
อ๋อเป็นคนอีสานเลย
ใช่เป็นคนเลย
พูดเพราะเลยครับเป็นเพราะเลยทั้งเรื่องครับส่วนแม่แม่นกน้อยก็พูดอีสานกลาง
ค่ะแม่นกน้อยล่ะคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
อ่าเรื่องนี้แม่นกน้อย แบบภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก ๆ เลยที่ผู้สร้างผู้กำกับและทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังได้ หยิบยก ตาโขน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีของคนอีสานขึ้นมาตีแผ่จาก story ผีสู่แฟนตาซีหลากสีที่ทำให้คนทั่วโลกอ่ะ อยากดูโหยหาที่จะไปงานนี้ ค่ะ แล้วก็อยากเบิ่งตาโขนมื้อนี้ฝากทุกคนค่ะ ฝากให้เป็นพลังแม่นกน้อยแล้วก็ทีมตาโขนทุกคนค่ะ ฝากทุกคนค่ะ
พี่เดี่ยวล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
เล่นหนังในรอบกี่ปีคะ
ตาโขน
อ่าน่าจะสิบครับสิบปีกลับมาเล่นหนังรับงาน
สิบ
เรื่องหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มาเจอกับน้องๆแบบรุ่นใหม่ๆรุ่นเพื่อนอ๋อ
รุ่นเพื่อนรุ่นเพื่อน
เพื่อน
รุ่นเพื่อน
อ่าโอ้โห
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งก็รอติดตามตาโขนครับว่าบทของสารวัตรศักดิ์จะเป็นยังไง
บูแค่ไหนคะเรื่องนี้มีบูไหม
ไม่มีบูเลยครับผม
ไม่มีสู้กับ
มีเล็กน้อย มีเล็กน้อยเอ้ย
มีเล็กน้อยใช่ไหม
มีเล็กน้อย
รอดูรอดูครับ
อ่า
ต้องเต้น
น้องล่ะครับเล่นเล่นเป็นอะไรในเรื่องครับพี่
อ๋อเล่นเป็นพี่มอสของชั้นเด็กครับผม
ยากไหมยากไหมครับ
ถ้าถามว่ายากไหมมันก็แล้วแล้วแต่คนนะ จะสื่อบทบาทที่ออกมา
เรื่องแรกไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องแรกค่ะก็มีหนังเรื่องอื่นด้วยแต่ก็รอติดตามชม
อ่ะเราเล่นหนังผีไม่กลัวผี
เล่นหนังผีความจริงครับ ถ้าสมมุติเราอยู่คนเดียวแล้วเจอผีเนี่ยก็อาจจะไม่กลัวเอ้ยอาจจะกลัวแต่ถ้าสมมติเราอยู่พี่พี่พี่เขาคอยทำให้ตลกตลอดเวลาทำให้แบบสภาพแวดล้อมมันดูแบบ เช้าอะไม่ได้เครียดใช่ไหม
อ่ะน้องผู้หญิงชื่ออะไรครับลูก
เจแปน
ชื่อเจแปนค่ะรับบทเป็นจัน
ในเรื่องหนูต้องเล่นเป็นคนพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคน
เป็นไงยากไหมคะลูก
ยากอยู่ ยากที่สุดเลย
แสดงว่าพอเราพูดไม่ได้เราต้องส่งสายตา eye contact ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องใช้ภาษา
มันยากไหมคะจากที่เราพูดไม่ได้แต่เราต้องส่งมาจากสายตาแทน
มันก็ยาก
หนูกังวลกลัวอะไรหรือเปล่ากลัวพี่เขาหรือเปล่า
เพราะว่ามัน
พี่ไม่ใช่ผีตาโขนนะ
นี่นี่นี่ อ่ะต่อไปอ่ะต้อง
ต้องเปย์บ้างค่ะ
ไปร่วมกับต้องเตคุณมาเล่นหนังในเวลามาเล่นหนังนะคะ
ครับก็ พอดีครับพอดีก็ เคลียร์คิวอยากเล่นครับอยาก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 เล่นหนังอีสานอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ในเรื่องเล่นเป็นอะไรคะเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นตากล้องครับคู่กับพี่เดียนา
ใช่ค่ะเป็นคู่หูกันค่ะ
ตากล้องนักข่าว
ใช่
นี่เหมือนชีวิตจริง
ไม่มันยากแค่ไหนเพราะว่ามันต้องปรับ character ไหมหรือว่า look นี้เลย
ก็
ประมาณนี้ไหมคะ
ลุคลุคนี้เลยครับมันก็เป็น มันทางถนัดอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นภาษาอีสานแล้วก็แต่แต่แค่แบบในในเรื่องมันมี character ที่แบบต้อง ต้องเปลี่ยนมุมมองอย่างแบบในเรื่องก็ต้องนับถือคริสต์อย่างเงี้ยครับก็ก็ ก็ ทำการบ้านยากพอสมควรครับ
ซึ่งเราก็ไม่ถนัดภาษาอีสาน
ใช่ครับฝึกฝึกกับ YouTube นานหลายเติบอยู่ครับ
เพราะฝึกกันอยู่ฝึกกันอยู่
ผู้กำกับค่ะเรื่องนี้
ครับ
ตาโขนค่ะแฟนๆจะได้ดูกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ เอ่อจริงๆเรื่องนี้นะครับถ้าได้ถ้าได้ดูกันก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ เรื่องนี้มันเต็มไปด้วยหัวใจของตัวละครทั้งหมดเลยครับแล้วก็หนังเรื่องนี้อยากฝากไว้ว่าเอ่อ ผีตาโขนในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผีตาโขนนะมันพูดไปถึงวัฒนธรรมความงดงามของคนในพื้นที่ด้วย ก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกของทั้งค่ายซานเตอร์หรือแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองเปิดใจดูว่ามันมีอะไรดีๆในนั้นแน่นอนครับ
อ่าให้เดียนะเป็นตัวแทนฝากดีกว่าค่ะเรื่อง
ค่ะก็ฝากหนังด้วยนะคะตาโขนค่ะ on air แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าจะมีเรื่องของประเพณีผีตาโขนนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนมาร่วมกันช่วยกันลุ้นนะคะ ว่าจะแก้ปัญหากับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงนะคะบางทีคนอาจจะน่ากลัวกว่าผีก็ได้ค่ะฝากด้วยนะคะตาโขนค่ะ
ฝากเป็นภาษาอีสานเลยครับ
เออตัดเลย
ฟังภาษาเลยค่ะ
อ่าเบาเลยเบาเลย
เอาเลย
เอาเลย
ก็ ฝากตาโขนเนี่ยนะครับ เข้าโรงหนังแล้ว ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ มันมีแห่งความ เอ่อเขาเรียกว่าความลี้ลับ ความตะยานสยองขนลุกครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาท้าพิสูจน์ว่าตาโขนเนี่ยเป็นแบบใดครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดไว้บอแล้วก็ คิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตาโขนครับ ก็อยากให้ทุกคนมาสืบหาความจริงในโรงภาพยนตร์ครับ ยี่สิบ นี้เข้าโรงแล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวภาพนิ่งไป
เสิร์ชกล้องกลางครับ
insert นะคะ
แม่เข้ามาแม่เข้ามา
อ่ะแม่ลุงน้อยก่อนเราค่อยต้องเตครับ
เดินมา
แม่น้องน้อยแล้วค่อยต้องเต
แม่แม่แม่ขยับเข้ามาเลยครับโอเค พี่เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ
กล้องพีอาร์หน่อยนะคะ
อะไรพี่